สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็เพิ่งจะผ่านเทศกาล คริสต์มาสไปหมาดๆเลยนะคะ ก็ เป็นไงกันบ้างคะสาวๆ ได้รับของขวัญกันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงของการแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งนะคะ โฟก็มีนะคะประโยคดีๆนะคะ ในการขอบคุณนะคะที่เราได้รับของขวัญนะคะ สาวๆบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีแบบหนุ่มๆส่งของขวัญมาให้นะคะ เป็นของขวัญแทนใจเล็กๆน้อยๆนะคะ โฟก็มีประโยคดีๆนะคะสำหรับแบบการขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แบบคือเราได้รับของขวัญ ขอบคุณยังไงให้แบบว่าคือเขารู้สึกแบบว่าคือซาบซึ้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ โฟก็มีเป็นประโยคแบบว่าประโยค สำหรับการให้ด้วย ในโอกาสที่แบบว่าคือเราเป็นผู้ให้อะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแบบว่าอุ๊ยหลังจากคริสต์มาสผ่านไปแล้วนะคะ หนุ่มอาจจะบินมาหาเราในช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็นะคะสำหรับวันนี้โฟก็มีสองกรณีนะคะ มาฝากในกรณีที่แบบ เอากรณีแรกเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าคือเราเป็นผู้รับ นะคะ เราเป็นผู้รับของขวัญนะคะ เราก็ควรที่จะแบบว่าคือพูดขอบคุณนะคะ แทนที่เราจะขอบคุณแบบแค่ thank you very much อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะเติมนะคะคำที่มันแบบว่าคือแบบให้เขารู้สึกแบบอุ๊ยซาบซึ้งนะคะ ถึงการเป็นผู้รับจริงๆอะไรเงี้ยค่ะทำให้เขารู้สึกแบบว่าคือปลื้มปริ่มนะคะ มีความสุขในฐานะที่แบบว่าคือเป็นผู้ให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกนะคะ พอเราได้รับใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ thank you very much for your present. I'm very very happy and I appreciate it very much แบบ very thoughtful of you ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเราก็บอกว่าแบบอุ๊ยฉันแบบว่าขอบคุณมากเลยนะสำหรับของขวัญของคุณอะไรเงี้ย คือฉันรู้สึกแบบว่าปลื้มใจมากเลยนะคะ แต่ว่าก็แบบรู้สึกเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ I'm very thoughtful, it's very thoughtful of you นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ในฐานะที่แบบว่าคือเราเป็นผู้ให้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราอาจจะเอาไว้แบบคือเอาไว้พูดตอนที่เจอกันก็ได้นะคะ ตอนที่เวลาเจอกันนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ สมมติว่าเราไปเจอกันแล้วก็ยื่นของขวัญให้เขา This is a present for you นะคะ หรือนะคะ This is a gift for you นะคะ คำที่3นะคะ เราอาจจะพูดว่าแบบเนี่ยเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ This is a small souvenir from Bangkok นะคะ เป็นแบบคือเป็นของฝากจากเมืองไทยจากกรุงเทพหรือว่าจากฉันอะไรเงี้ยค่ะ This is a very small souvenir from me นะคะอันนี้เป็นของที่ระลึกจากฉันนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าคือเอามอบให้เขาอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเราอาจจะเป็นฝ่ายแบบว่าคือส่งไปให้อะไรเงี้ยค่ะคือส่งไปให้เขาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าแบบส่วนใหญ่แล้วคือถ้าเป็นเราเนาะก็รอมาเจอกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีถ้าส่งไปบางทีเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบว่าแบบอาจจะ สิ้นเปลืองในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็ ประโยคนี้นะคะก็เอาเก็บไว้แบบว่าคือรอเวลาที่มาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะเรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อาจจะ ซ้อมเอาไว้พูดอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่เจอกันนะคะส่วนแบบว่าการเป็นผู้รับคำขอบคุณอะไรเงี้ยเราสามารถแบบสมมติว่าเขาส่งมาให้เราเราก็ แท็กไปหาเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะว่าเรารู้สึกขอบคุณหรือว่า ซ้อมไว้นะคะเอาซ้อมไว้พูดเวลาตอนที่แบบสกายกันอะไรเงี้ยนะคะฉันรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยนู่นนั่นนี่นะคะมันก็จะทำให้เขารู้สึกแบบ นะแบบว่าปลื้มอะไรเงี้ยค่ะก็ เดี๋ยวประโยคต่างๆนะคะเดี๋ยวโฟจะเขียนลงไว้ให้นะคะก็เช่นเดิมนะคะก็กดเข้าไปในกล่องคำบรรยายนะคะก็จะมีประโยคต่างๆเขียนบรรยายเอาไว้ให้ นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ เอาละค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะในช่วงคริสต์มาสนะคะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะ สำหรับตัวโฟเองคริสต์มาสก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอยู่บ้านนะคะ <laughs> กับแฟนกับหมากับแมวนะคะช่วงเทศกาลก็แบบมันเป็นแบบคือครอบครัวเล็กๆกันนะคะก็มีความสุขแบบเล็กๆน้อยๆนะคะในครอบครัวของเราก็เอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ ในสัปดาห์หน้าในปีหน้า <laughs> นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ